ที่พาพี่น้องไป เลาะป่าคือเก่าครับ สวัสดีครับผมบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับสวัสดีแม่แม่พี่พี่นานา เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอลครับ มื้อนี้บ่าวบอยสิพาพี่น้องไปเลาะป่าเลาะดงหาหน่อไม้คือเก่าครับผม ไปเลาะเบิ่งหน่อไม้คือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิได้หน่อไม้บ่เดี๋ยวไปติดตามกันครับผมพี่ฮอดินครับ สวัสดีครับพี่ฮอดินกำลังที่ออกไปครับ เดี๋ยวที่พาไปเบิ่งคุณยาย พาไปเบิ่งคุณยายสายคุณยายทองครับ ก่อนสิออกไปหากินครับ คุณผู้เฒ่าพากันผู้เฒ่าที่นั่งเฮ็ดบักม่วงแผ่นนะพี่น้อง
ฮัลโหลนะ
คุณยายสายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนั่นใครเอาเถอะ กำลังกินเสนี่กินเสนี่ก็เด้อ
นี่ เอามากินหน่อย
เอากินหน่อยสิคะ
เอามาซิมแหน่
เอาเยอะๆเอาเยอะๆเอาเยอะๆ
ป้าคือ
ซิมซิมเอาเยอะๆก็เอาหน่อยเถอะไม่ใช่ยายทองบ่
พอแล้ว
ไอ้เกินหมาไปเนี่ย
คุณยายทอง
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
คุณยายทองยังบ่ทันได้เด้อครับผมพี่น้อง
ยางบ่ทันไหนค่ะ
ยังบ่ทันได้นางเบิ่งแต่โทรทัศน์ นอนนอนเบิ่งแต่เทวทัศน์อยู่นี่ล่ะเขียวกุดปะลูกดิก
เอิ้นมันออกไปเนี่ย ไป
ลูกดิกไป
โอ้ยหอบมึงเอ้ย
ไปครับผมพี่น้องครับพาพี่น้องไป
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอยู่ดีไม่แห้งเด้อค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบายไปหาหน่อไม้ก่อนเด้อ
<laughs> จ้ามันมันเด้อล่ะ
จ้า
จ้าลำลำรวยๆ
เที่ยวกูดโอ้ยตัวนึงแล้วก็ยังตัวนึงบาดนี่เอาออกมา
ใช่เอา
มันหลดสิมา
<laughs> ไปมันมันเด้อล่ะ ซับตัวตัว
บายครับผม
มันมัน
แต่บอบอที่พาไปลงไปเบิ่งกอนี่ครับผมพี่น้อง มาสิมีบอครับ กออยู่ข้างล่าง พ่อนอบอพี่น้อง กอหิมเซ่ ปกติถ้าเป็นเป็นนอเป็นสีนองามทีนี้ครับผมพี่น้อง ทางไหนดี ทางไหนดีทางไหนดี ห้อยค้นครัวอยู่ครับ ห้อยค้นครัวขี้ดินอยู่ครับผมพี่น้อง อุ๊บ อุ้ยครัวไปใหม่ๆตัวนี้ แม่นบ่ ครัวไปเก่าหรือไปใหม่พี่น้อง เดี๋ยวปล่อยลงครัวเบิ่งก่อนด้วยครับพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องครับพอแล้วนอหนึ่งครับ ตั้งเธอเลยอยู่ครับผมนอแหลกแหกหมานมาแล้วครับ หน่อไม้ไผ่ป่าครับ นะครับ ขาวๆเลยครับผม โอ้ดอแบบงามเลยครับ นี่นอเลยแห่งมันมาแล้วครับผมพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นอสวยๆงามๆเลยครับผม โอ้ยพี่น้องนอนี่ เปิด ชัว อุ้ย ลูกแก่ๆในในผลครับผมพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วขายแล้วขายแล้วครับ หน่อที่สองตามมาติดๆครับผม นะครับ พอดีแสบเลยครับหน่อสมีพี่น้องผม อีกหนึ่งอันครับผมพี่น้องครับมาแล้วครับหน่อที่สาม นี่บาทเลียวเลยครับผมพี่น้อง มันมืดไหลจนได้เปิดแฟลชแล้วพี่น้อง <laughs> นะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่เสียมโตออกมาครับผมพี่น้องเพราะว่า ข้างบนหัวมันมีแต่อุ้มน้ำไผ่ครับ หน่องามๆครับหน่องามๆ โอ้ยพี่น้อง กำลังโผล่กำลังโผล่ครับ หน่อเรียบครับหน่อเรียบไม่ใช่หน่อหน่อไม้ครับหน่อเรียบครับ เรียบไปกับดินครับผม อ่อนๆเลยครับแม่แม่จ๋า เบิ่งหน่อไม้หน่อนี่ครับต้มเป็นตาแซ่บตาหวานดีพะโล้พี่น้องเอ้ย นี่ หน่อไม้ต้มสวยๆครับแกงก็ได้ครับหมกก็ดีครับผมพี่น้องครับ ผมไว้คือเก่าครับพี่น้องผม ไปเลยไปเบิ่งน้ำกันอีกครับผมพี่น้องครับ อีกหนึ่งอันนะครับหนึ่งนอหนึ่งนอ อีกหนึ่งนอหนึ่งนอหนึ่งนอหนึ่งครับ เอ้ยเอ้ย เอ้ยขาดแล้วครับ อุ้ยหน่อใหม่มีแต่หน่องามๆครับผมพี่น้องหน่ออวบๆเลยครับผมถือฝน มือสองมือครับ ถือฝนมือสองมือหน่อใหม่อวบๆเลยครับผม นี่ เตาหนึ่งครับผมเตาเตาเตา นะครับ อันนี้มันเป็นกอหน่อไม้ไฟไหม้ได้ครับผมพี่น้อง กอไฟไหม้ อีกเต้าหนึ่งครับ กอหน่อไม้ไฟไหม้เพิ่นก็ออกคือกันนะครับ เพราะว่าตอเพิ่นบ่ได้ตายครับผมพี่น้องตอเพิ่นบ่ได้ตาย มันก็ออกคือเก่าครับผม นั่น ได้แล้วครับได้แล้ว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  โอ้ยงัดงัดพี่น้องงัด อีกัดเกี่ยวกัดข้างก่อน <laughs> อุ้ยนอนนี่ งัดทางไหนล่ะพี่น้องไปไล่ใดล่ะบัดนี้ ครับเฮ้อ ตกเสไปทางไหนเนาะบัดนี้สิบ่ได้เหมารถหาบ่เนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เพ้อเวอร์เกือบ มาแล้วครับอีกหนอหนึ่งครับผม อ่ามาแล้วมาแล้วอู้หนองามๆสนอมิตรนอซ้ำต้มซ้ำต้มเลยครับผมพี่น้องต้มมดเปียกมดเปียกเลย นะครับ สวยงามตามท้องไร่ครับผม อีกหนึ่งหนอครับ บักงามเลยครับนอน นะครับ หน่อสวยๆเต่างามๆครับผม ขาวๆ โชว์ ว้าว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 มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ยพี่น้องนอนนี่ครับ โอ้นอนนี่ครับเป็นตะปลายครับ ปลายเพเวียอยู่ครับผมพี่น้องโอ้ลงนั่งบ่ได้เด้อครับผมพี่น้องนอนนี่ โอ้ย นั่งปุ๊บความทรงจำกลับคืนมาทันทีเลยครับนอนนี้ <laughs> ไป โผล่ปลายโผล่โวออกมาครับผมพี่น้องอุ้ยเบิ่งนี่ครับโอ้ย ปลาหน่อบักงามเลยพี่น้องโอ้หนูนางเกี้ยวมาแล้ว หนูนางเกี้ยวมา <laughs> อุ้ยหน่อใหม่พี่น้องมีแต่หน่องามๆครับ อีกหนึ่งอันครับ อีกหนึ่งอัน งามๆครับ หน่อใหม่เกิดใน กลางกอนะครับผมพี่น้อง เป็นนอมุกครับนอมุกนอใหญ่แห้งเลยครับผมพี่น้อง เฮ้อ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  โอ้เปลี่ยนลายใหม่ก่อน มันเอาบ่ได้ครับผมพี่น้องมาเบิ่งลายนี้ครับบัดนี้ครับ นี่เอาลายนี้เอาลายนี้ครับผมพี่น้อง ลายนั้นเอาบ่ได้ครับ นี่อุ้ยคันบอกว่าเอาลายนี้บ่ได้ใหญ่ปานนี้ครับผมพี่น้องปุ้ย ขาวๆครับผม ขอบคุณนะครับพี่น้องครับ งามๆเลยครับผมพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันอีกครับแม่ๆครับ อีกหนึ่งโนครับนอนในดินเห็นแต่ปลายครับผมพี่น้อง โอ้ย นะครับผม จะปลายอู้ต้มแบบแซ่บเลยครับผมพี่น้อง หน่อต้ม ต้มกินอร่อยแซ่บเวอร์ครับ นะหน่อขาวๆครับผมพี่น้องครับ ขุดแล้วก็ถมไว้คือเก่าครับผมพี่น้องครับ หน่อขาวๆครับ หน่อขาวๆมาแล้วหนึ่งหน่อครับผมพี่น้อง โอ้ยงามๆเลยครับผม น่า คือเก่าครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันอีกครับ อีกหนึ่งโนครับ โอ้ยพี่น้องหายใจบ่ทั่วท้อง ขนาดบ่ค่อยแดดปานใดเด้อครับผมพี่น้องนี่ยังเอาขนาดนี้เลยครับ อุ้ยหนึ่งสองสาม สามสอง สามบักหอยก็มีพี่น้อง โอ้แต่ว่าอีกหน่อหนึ่งบ่บ่ใหญ่ครับเพิ่งมันเพิ่งออกมาครับ เพิ่งออกมาเพิ่งออกมา ทีอินวันเลยครับตอนนี้ บักหอยหนึ่งหน่วยครับหน่อไม้สองหน่อ แต่ว่าจะเอาหน่อหน่อเดียวครับอีกหน่อหนึ่งเอาไว้เพิ่นใหญ่กว่านี้ก่อนครับผม มาแล้ว หน่องามๆครับ ผมไว้ไปเบิ่งหน่อไม้ครับผมพี่น้องครับจะมีอีกบ่ครับผม หน่อเต่าครับ เต่าครับผมเต่าเต่า เต่างามๆครับเต่างมๆครับผม นี่ นะครับมาแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกครับ หน่อต้มครับหน่อต้ม หน่อต้มน้อยๆน้อยๆก็เอาครับบ่น้อยปานใดเด้อครับผมพี่น้อง พอดีพองามครับผม พี่น้องเห็นหน่อไม้บ่ครับ พี่น้องพี่น้อง พี่น้องเห็นหน่อไม้บ่ <laughs> หน่อไม้บ่เห็นหน่อไม้บ่ครับนะครับ ตอนแรกนึกว่าบ่แม่นนะครับผมพี่น้อง อีตาเบิ่งมึงม่นมึงกึ่งครับจังเห็นครับผมพี่น้องครับ <laughs> อีกหนึ่งหน่อครับ บ่ได้ทายพี่น้องเบิ่งครับมันเหี่ยวครับขึ้นสูงครับ กล้องก็บ่กดพี่น้องแต่อยากหัวคักครับ หากินนำหม่องไฟใหม่ หน่อไม้มันจังหาง่ายครับผมพี่น้องครับ นะครับคุณนาคุณนา อีกหนึ่งหน่อครับกำลังจะงัดครับผม อุ้ยพี่น้องตาสะอ่อนครับหน่อไม้ช่วง หน้าฝนนะครับผมพี่น้อง พี่น้องจะได้หน่อไม้มาหาบ่าวบอยเด้อสิพาไปหาครับ นะครับ พอได้อยากได้กินอยู่แล้วครับผมยังบ่ได้ก็ได้พูดละ ยามละสอบ อยู่ดอกครับ กันพี่น้องสิเอาไปอยากไปกินเฮ็ดหน่อไม้สมครับผม โอ้ยพี่น้องเบิ่งหน่อนี่ครับผมพี่น้องครับ หน่อนางดินครับผมขาวๆเลยครับ โอ้ยขาวจั๊วหน้าเจี๊ย ต้มเป็นแต่จืดไว้ครับครับผมพี่น้องหน่อนี่ปื๊ด เกียงคอนลอน ทำไมคือเก่าครับผมพี่น้อง บ่ให้หน่อไม้ขึ้นโคนครับผมพี่น้องครับ ตกพอเบะ <laughs> เอออีกหน่อหนึ่งครับตั้งเทเลอร์อยู่พี่น้องตั้งเทเลอร์อยู่ คนบ่เข้าครับผมคนบ่เข้า ถ้าคนเข้าจะบ่เหลือเลยครับ ขอบคุณนะครับ งามๆครับผม หน่อเตาครับพี่น้อง หน่อเตาหน่อเตา นี่ โอ้ย อวบอยู่ครับผมอวบอยู่อวบอยู่ครับ หน่ออวบอวบเลยครับ นะ พูดหน่อยหน่อย มุกดีครับครับผมพี่น้อง หน่ออ้วนเงาเพิ่นอ้วนครับ อีกหนึ่งหนอ มาแล้วขาวๆหนอนางดินครับ หนอนางดินขาวๆครับพี่น้อง หนอนางดินขาวๆครับ มาขาแล้วครับ เอ้ยเอ้ย เอาเอาเอา อุ้ย งัดบ่ออกพี่น้อง เอ้ย เอ้ยมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับแปะแลดครับ <laughs> ไม่ ค่าไม่ครับแปะแลดเลยพี่น้อง โอ้ย เอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย ก็จะได้แต่ละนอพี่น้อง หนึ่งนอครับ ผลปลายแพรแวออกมาครับผมพี่น้อง เอ้ยค่าเงาค่าตอบานี่ ได้ถึงแต่ขังเครื่องนึงครับผม โอ้ย ผมมีหมองเอาครับผมพี่น้องครับ จะได้เครื่องเดียวแล้วครับผมพี่น้อง โอ้เบิ่งทางนี้ครับเบิ่งทางนี้ เบิ่งอีกทางหนึ่งครับเพราะว่าเหงาเพิ่นมาทางผีพี่น้องอื้อได้เครื่องหนึ่งคือเก่า <laughs> เต่าหนึ่งครับ เต่าต้วมครับเต่าต้วม ต้มจิ้มแจ่ว มาแล้ว ต้มจิ้มแจ่วครับ นะครับผม งามอยู่ครับงามอยู่ครับพี่น้อง ผมไว้ที่เก่าครับผมไว้ที่เก่าครับ อุ้ยนอนี่ นอนี่กะนอเตาครับ อุ้ยเต่าต้มครับเต่าต้ม โอ้ย โอ้ยพี่น้อง เด้อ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 เต่า เต่าปลาครับผมพี่น้อง <laughs> ถือกล่องซอย อึ๊บเออขาแล้วครับขาแล้วขาแล้วครับผมพี่น้องบุ้ย ไม่ธรรมดา โอ้โหไม่ธรรมดา เบิ่งนะครับ มาแล้วครับหนึ่งหน่อสวยงามตามท้องลาย อุ้ย ปาดพี่น้องครับเบิ่งโนนี่ครับ เสียงอารามเลยครับผมพี่น้องครับอุ้ย แตกต่างกับสีดินขนาดเลยครับนอนี่ เหลี่ยมม่วงม่วงครับผมพี่น้องครับ ความถึกต่อตอดอรรถพี่น้อง <laughs> เหลี่ยมม่วงม่วง เหลี่ยมม่วงม่วงเอ้ยครับ ค่าต่อครับผมพี่น้องนะต่อต่อครับต่อ ไอ้ตรงนี้ละครับเอาตรงนี้แล้วครับผม นี่เว้ย อุ้ย เตาหนึ่งครับ เตาใหญ่อยู่ครับผมพี่น้องเตานี่ครับ นี่ โอ้ต้มแซ่บเลยครับผมซ้ำนี่พี่น้องนอซ้ำนี่ครับ หน่อซ้ำนี้หน่อต้มเลยครับ เตาหนึ่งครับอู้เตาเนี่ยบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง โอ้เตาอวบๆเลยพี่น้องครับเตานี่ครับ อือขาดแล้วครับขาดแล้ว ขาดแล้วขาดกันขาดแล้วขาดปัดครับผมพี่น้อง มือนี้มาหาหน่อไม้ได้แต่หน่อไม้ หน่อต้มครับผมหน่อต้มต้ม หนึ่งหน่อครับ หน่อต้มกับบัก งามได้ครับผมแม่นว่าบ่งามได้ครับผมพี่น้อง อ่า ไปเบิ่งหน่อไม้ตกตกสองเทือครับผมพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องครับสรุปผลงานมื้อนี้ครับกระตาบ่าวบอยเต็มอายะครับ เกือบเต็มตาคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวบอยกระโศกกระมานอยู่ครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้บ่าวบอยดินที่อีสาน พี่ฮดินที่อีสานสามีอีสานพะลอด้วยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวบอยกสิขอเอาไว้สมีสกอนครับ พบพอกันคลิปหน้าให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงฮักแพง บ่าวบอยดินที่อีสานไปโดนๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พบพอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ